ติ๊งดิง อี พี สองมาแล้วค่ะ สิงคโปร์ทริปของเรานะคะ มาถึงสิงคโปร์ปุ๊บทำอะไร เดินหาของกินค่ะ เดินหาของกินแบบคนหิวโซท่านหนึ่ง เดินดุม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 ไปหาร้านกันนะคะทุกคน เห็นเขาบอกมาว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยแล้วก็เป็นร้านชื่อดังนะคะ นั่นก็คือร้านมงก๊กนั่นเองค่ะ ก็เดิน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 ไปจนเจอนะ แล้วก็เข้าไปสั่งกันเลยเมนูแบบลายตามาก อ่านไม่ออกนะแต่ลายตาไว้ก่อนนั่นแหละ แล้วก็นี่ทำกันสดๆเลยทุกคน แล้วเขาก็เอาน้ำมาเสิร์ฟ รู้สึกเหมือนจะเป็นชาเย็นนะแต่ก็มันก็อร่อยดีนะ ข้างล่างมันจะเป็นกาแฟหรือเปล่า เอออะไรนั่นแหละ แล้วนี่ก็มาเสิร์ฟแล้วมาเสิร์ฟ อันนี้นะคะก็จะเป็นซาลาเปาไข่เค็มนะคะ เป็นเมนูขึ้นชื่อของมงก๊กเลยนะทุกคน ดูดิน่ากินมาก อย่าลืมเป่านะ เดี๋ยวร้อน ลวกปากไม่รู้ด้วยนะทุกคน อืม อร่อยจริง ไม่น่าแต่คิดเวลานี้มันหิวอ่ะ อ่ะ แล้วมาต่อเมนูที่สองนะคะ เป็นโจ๊กปลากับโจ๊กไก่นะ อันนี้ที่หญิงกินจะเป็นโจ๊กปลานะคะ หืม รสชาติมันนัวๆนะก็อร่อยดี ก็เหมือนโจ๊กประเทศไทย <laughs> โอเค มาต่อกันที่ข้าวอบอกไก่ค่ะ ทุกคนดูฉ่ำมาก ฉ่ำซอสฉ่ำอะไรคือกินเข้ากันแล้วมันนัวแล้วมันอร่อยสุดๆอ่ะ อันนี้ชอบ อันนี้เอาไปร้อยไลค์ค่ะ หลังจากนี้นะคะ แล้วก็จะมาต่อกันที่เปาทอดซอสปูทุกคนปิดท้ายอร่อยมาก แล้วก็รับบทเป็นสาวหัวรถเมล์หนึ่งขึ้นที่พักค่ะ พักก่อน เดี๋ยวมาต่อ อี พี สามจ้า